โป๊ะแตกสิบตำรวจตรีไปขอตรวจตาหวังสร้างหลักฐานแต่หมอที่ต้องรับเคสกลับเป็นหมอกระต่าย ดูเหมือนว่าเรื่องนี้นะครับมีอะไรมากกว่าที่เราคิดกันนะฮะเมื่อทางด้านเพจดังนะครับออกมาโพสต์ข้อความและรูปภาพแฉนะครับว่าหลังจากที่สิบตำรวจตรีเนี่ยขับรถชนหมอกระต่ายที่ทางม้าลายจนเสียชีวิตนะครับหลังจากนั้นก็ไปขอตรวจตานะฮะตรวจตานะครับไม่ใช่ตรวจตรานะครับผมนะฮะเพื่อเป็นการสร้างหลักฐานว่าตัวเองเนี่ยตาพร่ามัวนะครับมองไม่เห็นนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกลับก็โป๊ะแตกขึ้นมาแล้วครับผม จากกรณีที่สิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกนะครับขี่บิ๊กไบค์ยี่ห้อดูคติชนหมอกระต่ายแพทย์ผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยาภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับขณะกำลังเดินข้ามทางม้าลายจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตนะฮะจนกลายเป็นกระแสสังคมที่แตกออกมามากมายเลยเลยครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามเกี่ยวกับความปลอดภัยของทางม้าลายรวมไปถึงความผิดปกติหลายอย่างหลังเกิดเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยให้หมอกระต่ายเนี่ยเป็นศพนิรนามถึงสองชั่วโมงทั้งที่กระเป๋าโทรศัพท์ทุกๆอย่างของหมอกระต่ายเนี่ยมีอยู่ครบเลยนะฮะ และก็การซื้อขายรถบิ๊กไบค์เนี่ยที่ดูสับสนนะครับวุ่นวายไปหมดเลยและล่าสุดเนี่ยชาวเน็ตก็ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าอาจมีการพยายามสร้างหลักฐานเพื่อลดความผิดของผู้ก่อเหตุนะฮะ ล่าสุดนะครับยิ่งขุดยิ่งลึกนะฮะเจอพีคขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเมื่อทางเพจหมอขอบ่นหน่อยเหอะ Aggressive Doctor นะครับได้โพสต์ภาพแชทปริศนาเกี่ยวกับเรื่องราวสุดบังเอิญนะครับหรือจะเรียกว่าเวรกรรมมีจริงก็ว่าได้นะฮะเพราะว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาภายหลังจากที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยซึ่งตอนนี้ไปบวชอยู่นะครับก็ได้พยายามสร้างหลักฐานเท็จด้วยการไปทำทีว่ารักษาดวงตาขอตรวจดวงตาที่โรงพยาบาลตำรวจอ้างว่าตามัวนะครับมองไม่เห็นมองไม่ชัดแต่เรื่องบังเอิญเนี่ยก็เกิดขึ้นนะฮะเมื่อซึ่งหมอรับหน้าที่ตรวจในวันดังกล่าวเนี่ยคือหมอกระต่ายที่หายตัวไปนะฮะไม่อยู่รักษาคนไข้ตามนัดหมายนั่นก็คือผู้ก่อเหตุนะฮะเรื่องก็คือโป๊ะแตกขึ้นมาเลยนะครับว่าคุณหมอถูกรถชนเสียชีวิตไปแล้วนะครับผมยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าทางด้านตำรวจเนี่ยจะออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงกันบ้างนะครับหากว่าจะมีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวทางเพจ jarm ดอท คอม นะครับจะนำมารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อไปครับผม
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ